สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะมาค่ะพี่น้องวันนี้หนิงพามากินตำกุ้งสดผักบุ้งกรอบเนาะค่ะพี่น้องแซ่บๆไปนำหนิงเด้อค่ะผักมื้อนี้ก็สิมีผักกาดเนาะค่ะผักกาดค่ะตระกูลของ ผักสลัดเนาะค่ะแล้วก็มีชะอมค่ะพี่น้อง แรดีชคือเก่าค่ะมีมะระขี้นกมานำมื้อนี้ได้มะเขือเทศ นี่ก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นคือกันเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นว่ามะเขือเทศญี่ปุ่นว่าซั่นแต่ว่าเป็นสีส้มๆเนาะค่ะสีเหลืองๆแน่อันนี้เป็นผัก red oak หรือ green oak นี่นะคะพี่น้องสีม่วงๆได้ขนมจีนมานำค่ะ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆไปนำหนิงเด้อค่ะการกินบางเทื่ออาจจะบ่สุภาพ แน่มุมมามแน่กะหนิงก็กราบขอโทษขออภัยไว้ในหม่องนี้แน่เด้อค่ะ มาค่ะแซ่บๆไปนำหนิงค่ะ ตำใส่มะกอกเปรี้ยวๆนัวๆเลยค่ะ มือแน่สอนแน่เนาะค่ะ ผักบุ้งค่ะ กุ้งตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะนี่ก็ใส่แบบใส่กำลังดีค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะ รสชาติเพิ่น ลงใส่ถาดเนาะค่ะ ตัวละคำกำลังดีเนาะค่ะ ผักบุ้งนี่ต้มใส่มาเนาะค่ะ หนิงนั่งอยู่ข้างสวนบ้านเนาะค่ะ เสียงนกเสียงหยังหลายคือเก่าเนาะค่ะ ฟังเสียงนกเพลิดเพลินไปนำหนิงเนาะค่ะ อย่าเพิ่งรำคาญเลยค่ะ เสียงนกฮ้องดีขนาดเลยค่ะ รสชาติจัดจ้านคือเก่าเนาะค่ะ ส้มตำบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะค่ะ บ้านหนิงอยู่ ท้ายๆหมู่บ้านเลยเนาะค่ะเป็นข้างหลังเป็นคลองเนาะค่ะข้างหน้าเป็นป่า นกหลายค่ะกระแตอิหยังเสียยังเห็นอยู่ค่ะ ผักบุ้งลวกกรอบๆหวานๆเลยค่ะ ตอนบักนาวค่ะ แซ่บแบบจัดจ้านคือเก่าเนาะค่ะ ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้หนิงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้หนิงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้หนิงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้หนิงมาพาแซ่บลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ